คืนอำลา ร้องเพลงกันเถิดไม่เป็นโรคซึมเศร้า สถานปฏิบัติอารยธรรมพ่อพระอารยธรรมไกรเทพไกรเดชบุญรอด เจ้าอย่าผลักไส เพียงนุนอุ่นไอ น้องเคยให้พี่นุนตักนอน แล้วไฉนคืนนี้กลับงอนขอเพียงตักเจ้านุนอุ่นนอนเนื้อเจ้าอ่อนนอนนุนจนสาง แก้วตา อย่าอาย เพียงชิดติดกายน้องเบียนบ่ายฉะไหนเล่า นาง หอมแก้มสาวไม่สิ้นกลิ่นจางหอมสวงเจ้าอวนเคล้ากลิ่นปรางหอมไม่สางจุมพิษติดใจ สวงละมุน นุนเนื้อนวลควรผ่อน อย่าด่วนตัดร้อนนุนนอนไม่ช้ำเท่าไร คืนอำลา สัญญาให้น้องแน่ใจเจ้าทำห่วงตัวไปได้ เห็นใจพี่เถิดแก้วตา ก่อนพลากจากไป พี่ขอถอดใจ ไว้จนกว่าจะย้อนกลับมา ขอ ฝากฟังความหวังก่อนลา น้องจงโปรดได้คิดเมตตาน้องจงอย่าให้พี่ผิดหวัง